สนธินะฮะ คืออันเนี้ย คือศึกสุดท้ายที่ชี้ชะตาประเทศไทยละ อันเนี้ย คำพูดเนี้ยจริงฮะ มันชี้ชะตาแล้วรอบนี้เพราะว่า ถ้าเพื่อไทยไม่ลุยรอบนี้นะฮะคือ ม้วนเสื่อกลับบ้าน
ครับโดนไล่บี้ไม่มีนั่นฮะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
แล้วไม่ต้องเป็นสสแล้วเพราะว่านี่คือเขากำลังท้าทายอำนาจที่สำคัญที่สุดของสสแล้ว
ครับ ใช่
จริงๆแล้วนี่ไม่ได้พูดแบบ hardcore เลย
ครับอันนี้คือเรื่องหลักการทางนั้นเลยไม่ได้เป็นเรื่องของการแบบท้าทายอะไรจริงๆสสเนี่ยต้องมีหน้าที่ปกป้องบ้านของตัวเองเวลานี้คือเวลาที่สภาต้องปกป้องบ้านของตัวเอง
ครับ
นะครับ
เพราะ
ซึ่งสภาในอดีตเขาก็เคยทำนะครับไม่ใช่ไม่เคย
ฮะ
เมื่อวานนี้เดี๋ยวนะเมื่อวานนี้ไม่ใช่เวทีปราศัยหลักๆก็คือวันเสาร์
ครับ
ซึ่งประชาธิปัตย์เขาก็มีคนมาชุมนุมเยอะเหมือนกันนะฮะ
คนมาค่อนข้างมากแล้วก็ น่าสนใจว่าพรรคเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าในการปราศัยครั้งนี้นะครับใช้เวลาแค่วันเดียวเองวางแผนกันเลย
ฮะ
แล้วคนก็มามากนะครับก็น่าสนใจว่าเรื่องนี้มันจะจุดติดไหมในสำหรับคนจำนวนหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าก็น่าติดตามเพราะที่ผ่านมาเราจะประเมินว่าประชาธิปัตย์จะจุดเรื่องนี้ไม่ค่อยติดแต่ในกรณีวันปราศัยครั้งที่ผ่านมาเนี่ยคนมามากกว่าที่พรรคคิดไว้
ยุทธวิธีของประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็คือจะทำแบบที่พันธมิตรเคยทำ
ใช่ครับ
คือจะให้มันแรงกว่า
ใช่ครับแล้วก็ทำแบบที่เสื้อแดงเคยทำคือเสื้อประเมินว่าพอเสื้อแดง มีเอเชียอัปเดตนะครับมีมวลชนเสื้อแดงพรรคก็จะใช้วิธีแบบเดียวกัน
ครับ
ปัญหาคือประชาธิปัตย์เนี่ยใช้วิธีแบบเสื้อแดงแต่ทำหลังจากเสื้อแดงเขาทำไปแล้ว2 ปี 3 ปีทุกเรื่อง
ครับคือพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยคิดว่าสิ่งที่พรรคเพื่อไทยชนะเนี่ยมาจากเรื่องหลักการและเรื่องเหตุผลเสียงส่วนใหญ่
เสียงส่วนใหญ่ แต่คิดว่าเป็นเรื่องเทคนิค
และคิดว่าเป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องของสื่อมีเอเชียอัปีเดตมีตลาด
มีทีว มี การจัดรายการอย่างความจริงวันนี้มีสามเกลอ
เดินตามทุกอย่าง ฮะ
ก็เลยสร้างบลูสกายขึ้นมาแล้วก็สร้างสามเกลอเวอร์ชันประชาธิปัตย์ขึ้นมา ประเด็นก็คือเพื่อไทยเขาชนะเพราะเขาชนะเลือกตั้งแค่นั้นเอง เรื่องมันง่ายมากมันไม่ใช่เรื่องมีทีวีมันไม่ใช่เรื่องมีสามเกลอถ้าไม่มีทีวีไม่มีสามเกลอ
ไม่แต่มันต้องเข้าใจนะคือพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยเนี่ยคิดค้นนโยบายและชนะการเลือกตั้งแต่พรรคประชาธิปัตย์ก็เอานโยบายมาก๊อปแต่ทำไมไม่ชนะการเลือกตั้ง
ครับ
มันต้องมีผู้นำที่มีเสน่ห์ที่ประชาชนนั้นชื่นชมด้วย
เอาคุณอภิสิทธิ์ก็หล่อนะฮะ
มันหล่อแต่ไม่มีเสน่ห์คุณทักษิณไม่หล่อแต่มีเสน่ห์สังเกตไหมฮะ
ครับ ครับใช่
มันแตกต่างกันนิดนึงซึ่งอันนี้เป็นเรื่องโอบามากับรอมนี่
ครับ
รอมนี่มีเสน่ห์ไหมไม่มีเลย
ครับ
ถ้าคนติดตามแต่โอบามาเนี่ยมีชามมีความหล่อ
แล้วความหล่อฮะ มีความหล่อใช่ไหมครับ
นะอันนี้จริงนะคือผมไม่ได้พูดเล่นเพราะอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องเข้าใจแต่ว่าเวทีเนี่ยถ้าเปรียบเทียบมวลชนเนี่ย
ครับ
วันนี้ถ้าจะมานั่งวัดมวลชนกันก็ได้วัดมวลชนเนี่ย
ครับ
พันธมิตรปชปกับเสื้อแดงนะ
ครับเยอะทั้งคู่แต่คนละสเกลฮะ
มันคนละเรื่องเลยนะจริงๆแล้ว
ครับ
ครับเป็นไทยรัฐกับเป็นไทยโฟร์อะฮะ
แนวหน้าดีกว่า
ไม่คือเราไม่บอกว่าต้องวัดมวลชนแต่หากอยากจะเล่นเกมมวลชน ก็เล่นเกมมวลชน
ครับ
คือเกมทั้งหมดนี้เนี่ยผมคิดว่าในสุดประชาธิปัตย์ต้องกลับไปถามตัวเองว่าโอเคถ้าสร้างสถานการณ์ให้เกิดวิกฤตได้นะครับศาลมวลชนกับสภาสร้างประเด็นว่าสภาไม่เชื่อฟังศาลได้เนี่ยเราจะยังไงต่อ จะมีการเลือกตั้งใหม่ไหม
เขาเชื่อว่าทหารจะกลับมา
ถ้าเพื่อไทยแก้เกมด้วยการยุบสภาประชาธิปัตย์จะชนะเลือกตั้งไหม
ก็ไม่
จะได้คะแนนน้อยลงหรือเปล่า
เขาก็ไม่ได้หวังเกมยุบสภาเพราะเขาไม่มีข้อเรียกร้องให้ยุบสภาเลย
ครับ เพราะฉะนั้นในที่สุดมันก็กลับไปสู่ปัญหาเดิมแบบก่อนปี 49 อีก
ฮะ
เขาจะเอารัฐบาลนี้ลงให้ได้ พูดถึงรัฐบาลนี้นะฮะเสื้อแดงเขาก็ชุมนุมกันที่ธันเดอร์โดมที่เมืองทองธานี
ครับ
โอ้โห มันน่ากลัวมาก
ก็มากันพรึบเหมือนเดิม
เร็วมากและเยอะมาก
ครับ
เนี่ยอันนี้ผมพูดอย่างเป็นกลางนะ
ครับ
ครับ
คือมันเหมือนไม่เป็นกลางนะแต่ว่าผมดู
มันเยอะจริงๆมันเยอะจริงๆ
ทั้ง 3เวทีเนี่ย มันเยอะจริงแล้วเร็วมาก
ครับเขามาฉลอง5ปีความจริงวันนี้นะฮะไม่ใช่มาฉลอง37ปีคุณณัฐวุฒินะฮะ
อืม
คนละงานกัน
ของวันเกิดคุณณัฐวุฒิคนละงานกันนะเมื่อวาน แต่ว่าคุณณัฐวุฒิก็พูดนะฮะแล้วก็ค่อนข้างดุเด็ดเผ็ดมันแล้วก็มีช่วงหนึ่งขอให้ อดีตนายกรัฐมนตรีพันตำรวจโททักษิณเนี่ยกรุณาอย่าใจดีมากเกินไป
อืม
เสร็จแล้วหลังจากที่คุณณัฐวุฒิพูดนะมีคุณวีระมุสิกคุณวีระการมุสิกพงศ์พูดคุณจตุพรพรหมพันธ์พูด คุณทักษิณก็โฟนอินเขาบอกว่าตอบจากนี้ไปจะไม่ขอเป็นหนูทดลองอีกแล้ว ตอนนี้กระบวนการปล้นอำนาจประชาชนกำลังเริ่มขึ้นอีก เพราะนี่คุณทักษิณนะฮะ
วันนี้มาอีกม่าน
มาอีกบ้านหนึ่ง
hardcore แล้วนะ แต่ว่าลากม่านนี้ต้องรักษาไว้
ฮะม่านนี้ต้องโอเค
เพราะศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าเขาอยู่ในสงครามผมไม่รู้ว่าเขาคิดว่าปรองดองได้แต่ว่ามันปรองดองไม่ได้หรอกศาลรัฐธรรมนูญนั้นกำลังก้าวล่วงอำนาจอธิปไตยข้าม สาย ซึ่งจะทำให้บ้านเมืองแตกแยกมากขึ้นเนื่องจากผู้รักษากฎหมายไม่มีคุณธรรมโดยรัฐสภาต้องไตร่ตรองว่าจะรับอำนาจจากฝ่ายที่ไม่มีอำนาจหรือไม่ โอ้โหคุณทักษิณวันเสาร์โดนมาก
อืม
ครับแต่ วันหนึ่งปลุกม็อบวันหนึ่งสลายม็อบวันหนึ่งปลุกม็อบวันหนึ่งสลายม็อบคือมีอะไรเกิดขึ้นในชนชั้นนำและเจรจาเนี่ยช่วยบอกประชาชนรู้หน่อยได้ไหม
อืม ไม่จำเป็นเนี่ยประชาชน เป็นผู้ตามครับ
ไม่ ผมคิดว่า คนที่เจรจาในความเป็นจริงอาจจะเป็นคนที่ไม่สามารถคุม
อืม
อักษะแห่งการปกป้องเผด็จการได้อักษะแห่งการปกป้องเผด็จการก็คือพันธมิตรประชาธิปัตย์
อืม อืม
และศาลรัฐธรรมนูญ
ตุลาการ
อืม
ครับ
นี่คืออักษะเหมือนที่บุชเคยบอกอักษะนะ
อืม
Axis ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่มีใครไปสั่งคุมได้ตูมตามนะผมไม่รู้ว่าต่อให้คุณทักษิณไปเจรจาใคร
อืม
พวกนี้คุมไม่ได้หรอก คุณสมศักดิ์เจียมธีรสกุลก็เขียนไว้นะผมเห็นด้วย
คือมัน อืม
ครับ คุณทักษิณได้อ่านอาจารย์สมศักดิ์ด้วยใช่ไหมฮะเห็นบอกว่าได้อ่านอาจารย์สมศักดิ์ด้วย
คุณทักษิณได้อ่านคำเตือนจากอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล
ครับบอกรับรู้แล้วรับทราบแล้ว
แต่บางเรื่องพูดไม่ได้คุณทักษิณบอก
อืม คือถ้าทุกเรื่องพูดไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
แต่ว่าอันนี้เป็น step ที่สำคัญมากจากอดีตนายกรัฐมนตรีคุณทักษิณ
ครับ บอกว่าผมอ่านใครอยู่
ใช่ว่ารับรู้และรับฟัง แต่ว่าบางเรื่องโอเคยังพูดไม่ได้
ครับ
อันนี้เป็นจุดยืนที่นี่เป็นประโยคที่สำคัญมากนะในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาโทษที
ครับ
คือมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนเกมในมุมหนึ่งสำหรับเสื้อแดงว่าเฮ้ย เอาด้วยไหม
นั่นสิ
คือเขาไม่ได้พูดให้เสื้อแดงฟังอย่างเดียวแต่เขาพูดให้คนซึ่งเป็นศัตรูเสื้อแดงฟังด้วยว่าตอนนี้เขาอ่านใครอยู่ครับ ใช่ไหมครับเขาบอกแล้วเขาอ่านใครอยู่
คืออ่านเกมไม่ทันเหมือนกันนะเดี๋ยวปลุกม็อบเดี๋ยวสลายม็อบเดี๋ยวปลุกม็อบเดี๋ยวสลายม็อบ
ครับ แต่ว่านี่ก็คือสไตล์คุณทักษิณตั้งแต่เป็นนายกก็คือว่าไปทางนั้นทีทางนี้ทีเหมือนพวกเล่นอเมริกันฟุตบอลครับคือมีเดินซ้ายเดินขวาตั้งรับรุกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่จังหวะ
บางทีออฟไซด์หน่อยบางทีถอยหน่อย
ฮะ ฮะใช่ครับแต่ในที่สุดก็จะได้วางทัชดาวน์
ครับแต่ว่าก็มีเรื่องที่ต้องดูกันต่อไปนะเพราะเมื่อวานสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการซ้อมรับมือม็อบ
อืม
นะฮะโดยหน่วยปราบจลาจล
ครับ
นะครับซึ่งผมก็คิดว่าเป็นภาพที่ดีเพราะว่าก็ดูเหมือนระวังเรื่องข่าวหรือดูเหมือนว่าระวังคือปืนที่คล้ายๆ
อืม
M79 ไว้ยิงแก๊สน้ำตาก็จะไม่ใช้นะในการสลายม็อบถ้าจะเกิดถ้าจะมีขึ้น
อืม ครับ อืม
ซึ่งผมคิดว่าภาพแบบนี้มันดีใช้ฉีดน้ำใช้อะไร
อืม
ก็ลองดูว่าตอนที่มีการจลาจลเกิดขึ้นแล้วนั่นจริงๆเนี่ยต้องระวังอย่าให้มีผู้เสียชีวิตหรือผู้บาดเจ็บนะเกินกว่าเหตุหรือสลายกำลังโดยเกินกว่าเหตุ
คือก็ต้องยอมรับพันธมิตรก็มีสิทธิ์ในการชุมนุมนะครับการจัดการชุมนุมก็ต้องยึดในกรอบกฎหมายบางอย่างไปด้วยเหมือนกันนะครับอย่าไปล้ำเส้น
ครับ ครับคือ มันจะยากยังไงเพื่อไทยก็ต้องรัฐบาลเพื่อไทยก็ต้องอดทนและผ่านไปให้ได้
ก็ต้องอดทน ต้องอดทน เพราะว่าการอดทนของพรรคเพื่อไทยมันคือการทำให้สังคมมีสติกับการอยู่ร่วมกับคนที่เห็นต่างกับเราให้มากขึ้นด้วย
นะ ครับเพราะว่าจุดแข็งของเพื่อไทยคือยังไม่มีการสลายการชุมนุมที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตนั้นคุณต้องระวังเรื่องนี้และรักษาจุดแข็งนี้ไว้ให้ได้
ครับ ครับ
พันธมิตรใช้สิทธิ์รอบนี้เนี่ย ยังเป็นการใช้สิทธิ์ที่มีมารยาทมากกว่าสิทธิ์ที่ปชป.ใช้และศาลรัฐธรรมนูญใช้
ครับ
ครับใช่ฮะ
การเลือกตั้ง ที่เชียงใหม่นะฮะ
อืม
มีผลออกมาคุณเกษมนิมนต์รัตน์นะฮะเพื่อไทยได้ไป 72,385 คะแนน อันนี้เป็นการเลือกตั้งซ่อมสสเชียงใหม่นะฮะเราจะมีกราฟิกซึ่งมีรายละเอียดนะเขต3ซึ่งก่อนหน้านี้เพื่อไทยในหลายสนามก็มีปัญหาเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เข้าใจว่าที่ปทุมธานี
ฮะ
แล้วก็เสร็จแล้วมีอีกที่หนึ่งแต่ว่าตอนนี้
แล้วก็หลายที่ในเลือกตั้งท้องถิ่นแต่อันนี้เป็นเลือกตั้งท้อง
อุดรนครพนม
ฮะ
ประชาธิปัตย์ได้ไป 18,975 คะแนน แล้วก็เพื่อแผ่นดินยังอยู่ฮะ
ครับยังอยู่ครับ
โอเค 1,124 คะแนน
ฮะขาด
โหนี่ชนะขาดที่เชียงใหม่แต่ว่าก็เป็นไปตามคาดหมายเพราะว่าเพื่อไทยเชียงใหม่
อืม
ครับ 3-4 เท่านะฮะ
ครับ
ก็เป็นนั้นว่า ปกคือไอ้เรื่องเลือดโมเดลแบบโดมิโนว่าจะแพ้กันทุกเขตทุกเขตก็ไม่จริง
ผมคิดว่าผมจะกลับมาเชียร์ประชาธิปัตย์เมื่อเขาชนะการเลือกตั้ง
อืม อืม
แล้วก็พิสูจน์ได้ว่าเขาเล่นตามเกมแล้วชนะ
ครับ
ครับ ผมก็จะเชียร์ถ้าไม่มีคุณอภิสิทธิ์ คุณอภิสิทธิ์ต้องรับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของผู้คนจำนวนมาก
โอ้
แต่ว่าก่อนอื่นวันนี้ผมขอให้ประธานศาลรัฐธรรมนูญออกมา ชี้แจงรายการนี้หน่อย
ครับ
หรือว่า
เราหรือใครจัดโต้วาทีก็ได้ช่อง 9ช่อง
เอาเล่มนี้อ่านเล่มนี้ไปอ่านก็ได้นะครับศาลรัฐธรรมนูญ
ฮะ
ครับ
โทรมาแล้วเราจะให้ไปทันที
ฮะ
ใน
ครับ
เวลาที่รายการอยู่
เฉพาะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะผู้ชมไม่ต้องนะฮะ
ครับแล้วจะมีเรื่องวันนี้วันวิสาขบูชานะฮะ
ฮะโอ้เป็นวันของพุทธศาสนิกชน
มันมีเรื่องไม่มงคลเยอะเหลือเกิน
ไม่ต้องคนเยอะมากที่ทิเบตเนี่ยนะครับ
ครับ
ทิเบตอ๋อทิเบต
ดินแดนซึ่งถูกจีนยึดครองเป็นเวลานานนะครับมีการเผาตัวของพระทิเบตนะครับแล้วก็ ไม่ได้เผาแค่คือวันศุกร์เนี่ยเผาไป2คน
เผาตัวเอง
ครับคือเผามาเป็นปีแล้วฮะ
เผาตัวประท้วงใช่ครับในตั้งแต่ปีหลังปี 2009 เป็นต้นมาเนี่ยเผาไปแล้ว 38 คน
โอ้โห
ครับ
29 คนเนี่ยตาย
เผาทั้งเสฉวนทั้งในทิเบต
ใช่ครับ
ฮะ
มันมีในส่วนหนึ่งที่เป็น ย่านทิเบตซึ่งอยู่ในจีน
ครับ
ครับ
ภาพการเผาตัวเนี่ยท่านเปิดใน YouTube ท่านก็จะเจอนะครับแล้วก็เป็นการเผาตัวด้วยเหตุผลทางการเมืองชัดเจนว่าประท้วงการที่จีนเนี่ยเข้ามายึดครองทิเบตแล้วคนทิเบตเนี่ยหาทางออกไม่ได้จริงๆว่าจะเรียกร้องเอกราชได้ยังไงตราบใดที่จีนยังใช้ทหารเข้ามายึดครองในทิเบตอยู่
ไม่ได้
คือมันไม่มีแนวทางเคลื่อนไหวได้เลย
มันไม่มีแนวทางสันติอะไรได้เลยนะครับคือพระทิเบตนี่ก็เป็นพระที่สันติอยู่แล้วแต่มันไม่รู้จริงๆว่ารัฐบาลจีนซึ่งใช้ทหารมายึดครองทิเบตทั้งเมืองเป็นเวลา10 ปีเนี่ย จะประท้วงยังไง
ใช้ทั้งทหารทั้งตุลาการ
ครับ
ครับ
ทั้งสื่อปรอปแกนดา พวกนี้ก็เลยต้องเผาตัวเองตายแล้วที่เผาตัวเองนี่คือพระ
เผาตัวเองตาย เป็นพระฮะเป็นพระบ้างเป็นแม่ชีบ้างแต่ก็มีการเผาตัวเองอยู่เรื่อย
เป็นพระฮะ แต่ก็พูดลำบากนะฮะว่าการเผาตัวเองเป็นเรื่องสันติวิธีนี่ก็
ครับ
คือมันไม่เหลืออะไรแล้วฮะจะแก้รัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้
แต่มันสะท้อนว่าคนที่มันจนตรอกแล้วไงฮะ มีAP เนี่ยนะครับรายงานสัมภาษณ์ของบทสัมภาษณ์หนึ่งของลามะชื่อล็อบซังนะครับบอกว่าทำไมพระต้องเผาตัวเหตุผลคือ จีนเนี่ยส่งกำลังทหารเข้ามาครอบครองเมืองสำคัญของทิเบตอย่างต่อเนื่องมากขึ้นเรื่อยๆแล้วทุกจุดเนี่ยมันกลายเป็นว่าเต็มไปด้วยทหารเต็มไปด้วยตำรวจเยอะไปหมดจนคนจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะพวกพระกลุ่มนี้เนี่ยรู้สึกว่า ตายซะดีกว่า นะครับคืออาจจะไม่ถูกต้องแต่ว่าเนี่ยมันสะท้อนถึงภาวะของคนที่จนตรอกจริงๆว่า
ครับ
มันจะต่อสู้ยังไงกับรัฐบาลซึ่งเป็นเผด็จการและไม่ฟังเสียงของประชาชนเลย
ที่น่าสนใจในเมืองไทยตอนนี้เนี่ยนะ
ครับ
คำว่าจนตรอกเนี่ยผมรู้สึกว่าหลายฝ่ายก็รู้สึกว่าจนตรอก
อืม
แล้วก็ต้องเล่นกันอย่างเต็มที่นะฮะ
หมายถึงประชาธิปไตยจนตอกหรือว่า ฝ่าย
ผมคิดว่าหลายฝ่ายรู้สึกว่าจนตรอก
อำมาตย์
แต่ว่าเหมือนกับว่าเรื่องนี้เราทำให้เราเข้าใจแบบจิตความรู้สึกนึกคิดของเขามากขึ้น
ครับ
ว่าเวลาไม่รู้จะสู้เนี่ยมันเหลือวิธีแค่นี้
ผมคิดว่าในปี53ในคนจำนวนหนึ่งในบ้านเรารู้สึกแบบนี้ก็คือว่าไปชุมนุมใช่ไหมฮะเรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งแล้วถูกยิง
ไม่แต่ว่าจริงๆต่างประเทศเขาก็แข่งเรื่องนี้นะที่บีบจีนเรื่องนี้แต่จีนก็แข่งจริงๆ
จะสู้ยังไง อืม
คือจีนเป็นประเทศที่ใหญ่ใหญ่มากแล้วก็มีอำนาจต่อรองสูงมากในเวทีโลกเพราะฉะนั้นบีบมันมา
อืม อืม อืม
30-40 ปีแล้ว
แล้วจีนเนี่ยพัฒนาการบีบที่ซับซ้อนนะครับคือจีนเป็นประเทศซึ่งเป็นพวกฝ่ายซ้ายก็จะบอกว่าที่จีนต้องยึดครองทิเบตเนี่ยเพราะทิเบตแต่เดิมเนี่ยเป็นประเทศของพวกศักดินา
อ้าว
พระทิเบตคือศักดินาและปกครองประชาชนอย่างกดขี่ขูดรีด
ใช่ ครับ
ตกลงอันนี้คือตรงอันนี้คือ
ใครฮะพรรคคอมมิวนิสต์เข้าไปยึดจีน
มันตรรกะมัน twist
reverse
เนื่องจากปลดปล่อยฮะด้วยเหตุผลคือปลดปล่อยออกมาจากศักดินา
หมดเลย เพื่อ
นี่ตกลงฝ่ายคอมมิวนิสต์กลายเป็นฝ่ายที่ถูกมองเป็นเผด็จการ
ใช่ฮะ แต่ตอนที่เป็นเผด็จการเนี่ยอ้างว่าตัวเองทำเพื่อปกป้องเพื่อโค่นล้มโลกศักดินา
ปลดปล่อย ครับ
แต่ว่าผลที่เกิดขึ้นคือประชาชนทิเบตบอกว่าไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยมันมานานแล้วมันไม่ให้เสรีภาพเราสักที
ฮะซึ่งก็จีนก็ไม่ยอมทำประชามติ
ครับ
ฮะคือถ้าทำประชามติก็
ใช่
เป็นเขตปกครองตนเองคือจริงๆทิเบตเขาไม่ได้เรียกร้องเป็นเอกราชอะไรมากมายนะแค่
ใช่ ไม่ใช่ครับเขาต้องการเขตปกครองตัวเอง
เขตปกครองตนเอง
ก็อ้างประชาชนเพื่อเป็นเผด็จการจริงแล้วก็เป็นปัญหานะฮะที่อียิปต์
ใช่ครับ
มูบารักตกลงแล้วหลังจากที่ปกครองประเทศมา30 ปีเนี่ยก็ถูกดำเนินคดีนะฮะฮอสนีมูบารักแล้วก็มีคำพิพากษาออกมาแล้ว
อืม
นะฮะ
จำคุกตลอดชีวิต
ตลอดชีวิตแต่ปรากฏว่าบนถนนอียิปต์คนออกมาชุมนุม
ครับ ครับเพราะว่า
บอกจะเอาประหาร
ศาลลงโทษน้อยเกินไป
โอ้โห
ฮะไม่เพราะว่าคุณมูบารักเนี่ยโดนแค่มีส่วนร่วมในการทำให้ประชาชนเสียชีวิตแต่ยังไม่สามารถหาได้ว่าใครเป็นคนสั่งฆ่า
คือต้องการลงโทษทีมงานของมูบารักให้มากกว่านี้ด้วย
ครับด้วยปรากฏว่ามีคุณมูบารักโดนคนเดียว
กลายเป็นว่าคำพิพากษาให้จำคุกอดีตผู้นำตลอดชีวิตเนี่ยไม่มากเพียงพอสำหรับม็อบที่
ครับ
เริ่มกระหายเลือดมากพอสมควรแล้วนะเลือดมูบารัก
แต่ ในบ้านเราในกรณีพรบปรองดองก็คือไม่เอาผิดใครเลยคนละแบบกับที่อียิปต์นะฮะคนละเรื่องกันเลยเรามีกฎหมายปรองดองซึ่งรักทุกคนรัฐประหารก็ไม่ผิดคนยิงก็ไม่ผิดคนสั่งยิงก็ไม่ผิด
ครับ
คนที่ผิดคือคนตายเท่านั้น
พรบ จริงๆแล้วเราไม่ควรจะเป็นแบบอียิปต์นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดศาลรัฐธรรมนูญเล่นเกมนี้แล้วบีบประชาชนไปเรื่อยๆสักวันคุณจะได้เห็นอียิปต์หรือลิเบียในเมืองไทย
คือข้อดีของประชาธิปไตยคือ
เขารู้หรือเปล่า
เขา
มันทำให้ระบบมันเปลี่ยนแปลงอย่างสันติได้
คือเขาอุตส่าห์เปลี่ยนในระบบแล้วก็เล่นในเกมแล้วคุณจะทำให้ไทยเป็นอียิปต์หรือลิเบียคุณรู้หรือเปล่าคุณทำอะไรอยู่
ใช่เพราะว่าสังคมที่คิดว่าดีสังคมที่ใฝ่ฝันเนี่ยนะฮะมันไม่เคยดีอ่ะมันฆ่ากันตายเป็นเบื่อเพราะมันคิดว่าสังคมจะดี
ครับ
ฮะ
สังคมที่ยอมรับเสียงข้างมากแล้วไปแบบประชาธิปไตยต่างหากค่อยๆเปลี่ยนจะไปรอด
ค่อยๆเปลี่ยนเนี่ยจะ ทุกคนจะอยู่ร่วมกันได้แต่ถ้ามันก็ตามให้คนรู้สึกว่ามันเปลี่ยนอย่างสันติไม่ได้เนี่ยอันนี้เกิดปัญหา
ฮะ ฮะไม่งั้นเราเป็นอียิปต์เนี่ยพรบปรองดองตกได้ฮะแต่แก้รัฐธรรมนูญตกไม่ได้
ตกไม่ได้
ครับ
ครับ
ก็พบ
ไม่งั้นการรัฐประหารไม่จบสักที
กันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ